เอาคุณผู้ชมคะจากหนุ่มนิกกี้แรงอะไรก็ไม่รู้
ไอ้ยา
มาดูต่อที่ข่าวนี้ดีกว่าของมาร์ช จุฑาวุฒินะคะ คือจู่ๆกลายเป็นดราม่าเฉยเลย
อ้าว
ทำไมอ่ะ
คือวันก่อนเนี่ยเขาลงรูปลงคลิปกับแฟนเขาแฟนของน้องมาร์ชเนี่ยเป็นคุณหมอน่ารักใช่ละเนี่ยนะ
ใช่ นี่ไ
อุ๊ยน่า
แล้วเขาฉีด
ง
รัก
วัคซีนการลงโซเชียลก็เลยกลายเป็นดราม่าแบบงงๆเบาๆชาวเน็ตบางคนเข้าไปคอมเมนต์วิจารณ์ว่าการฉีดยานะคะว่ามันใช่เรื่องที่มันต้องเอามาลงอะไรแบบนี้หรือเปล่ามันดูไม่เหมาะสมในสถานที่อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ
อ้าว เออ อืม
บอกว่าฉีดให้กับหนุ่มมาร์ชเนี่ยเป็นการฉีดที่ผิดวิธีเนี่ยเลือดมันออกไงงานนี้พอมีโอกาสได้เจอมาร์ชในงานอีเวนต์ค่ะก็เลยถามถึงเรื่องนี้ค่ะมาร์ชก็เคลียร์ว่าไอ้จุดประสงค์ที่โพสต์คลิปลงโซเชียลเนี่ยแค่อยากจะช่วยเชิญชวนให้คนไทยเนี่ยมาฉีดวัคซีนการป้องกันโรคโควิดต่างๆหรืออะไรก็ว่าไปนะหรือว่าวัคซีน
อ๋อ เท่านั้น
หวัดอะไรเงี้ยนะฮะไม่คิดว่าจะมาโดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องว่าฉีดยาแล้วเอาเลือดออก
อ่า
เออ
เดี๋ยวไปฟังมาร์ชดีกว่า
ผมต้องขอโทษก่อนเพราะว่าผมแหละลืมว่า เราไม่ได้เขียนแคปชั่นอะไรว่าจริง ๆ แล้วแบบแฟนผมเป็นหมอ เราลืมบอกจริง ๆ อาจจะลืมไปว่าจริง ๆ แล้วแบบแฟนผมเป็นหมอ ก็เลยสามารถแบบฉีดให้ผมได้
คอมเมนต์แล้วเยลลี่เขาหน่อยไหมคะ
อาจจะมีบางส่วนแต่ก็มีเขาได้รับกำลังใจดีจากพยาบาลที่โรงพยาบาล <laughs> ว่าเพราะมันแบบเลือดออกกันได้จากประสบการณ์ของพี่ๆพยาบาลที่ฉีดยาเขาก็บอกว่ามันเลือดออกได้ คุณหมอไม่ต้องเครียดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เอ็นดูคุณหมอเยลลี่มากเลยอ่ะ
นะ
ตายแล้ว
คุณหมอเป็นคุณหมอแล้วก็ยังโดนวิจารณ์ว่าฉีดยาผิด
เออ
ก็แล้วแต่เนาะนานา
ค่
เออ
จิตตังนะคุณผู้
ะ
ก็มีได
ชมนะ
้
จ้ะ
แต่ว่าใดๆคือเจตนาจุดประสงค์เขาเนี่ยจุดประสงค์ดีเชิญชวนให้ทุกคนดูแลตัวเองนะเอานอกจากนี้ปล่อยความอัดอั้นตันใจ
อยากจะเชิญชวน ใช่ ทำไม
โอ้ชีวิตนี้มันอึดอัดเหลือเกินนะตั้งแต่ใบเฟิร์นพิมชนกเนี่ยเขา in love กับน้องนายหวานเจี๊ยบสุราษฎร์หวาน
เอ้ยหวานเวอร์
นายหล่อมาก
เจี๊ยบไปแล้วก็โดนแซวงานนี้มาร์ช จุฑาวุฒิฝากถามผ่านสื่อเลยที่ผ่านมานี่นะใบเฟิร์นแกมันไม่เคยจะมาออกกำลังกายเลยอันนี้มาร์ชฝากถามนะแต่พอมีแฟนปุ๊บแหมออกกำลังกายเก่งใช่ละนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยินดีนะที่เพื่อนสาวเจอรักที่ดีค่ะมาร์ชบอกมาเงี้ย
จ้ะ เออ
คุณใบอะเหรอ แหม อยากจะเม้นหลายเม้นพยายามเม้นหลายหลายรูปแล้วนะคือแบบ ล่าสุดเห็นในโรงยิมหรือเปล่าออกกำลังกาย ร้อยวันพันปีไม่เคยเห็นออกกำลังกาย อยู่ดีๆก็มาออกกำลังกายขึ้นมาแต่ดีแล้วแบบเห็นเพื่อนเรา happy ชีวิตแบบยิ้มแย้มแจ่มใส ดูแบบมีมุมอ่อนหวานขึ้นมาแล้วก็แบบ เราไม่เคยเห็นไงเราแบบว้าวว่าแบบเฮ้ยโหใบเฟิร์นมัน หวานได้ขนาดนี้เลยเหรอแล้วก็ยินดีกับเขา
แหม
น่ะ
แหม
รับบทป้าแหม่เลยนะเธอ
ไม่ก็คือมาร์ทเข้าใจ feel ไงคือเรารู้ว่าเพื่อนสนิทเราเป็นยังไง
ค่ะ
ไม่เคยออกกำลังกายวันดีคืนนี้ขยันขึ้นมาจ้ะ อันนี้นึกถึงพลอยกับเชอรี่นะ
นี่เขามีแรงบันดาลใจไงเราลี่ยังไม่มี
แต่เราทำได้เพื่อผู้ชาย ใช่
เอาเหรอ
แรงบันดาลใจพาไปออกกำลังกายพอไปออกกับพลอยปุ๊บไม่ออกนะจ๊ะนางไปยืนอยู่หน้ากระจก
ไว้ให้วันหนึ่งฉันเจอหล่อๆแบบน้องนายก่อนฉันไปออกทุกวันเลย
มีแรงฮึดมีแรงฮึด
โทษนะโทษนะช่วย ตอบ LINE เทรนเนอร์ด้วย เขา LINE มาหลายทีแล้ว
ตอนนี้เทรนเนอร์บล็อกดิฉันไปแล้วค่ะ
ช่วยตอบด้วย นะคะ